จิตเปรียบเสมือนน้ำ ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ทำความดีต้องฝืนใจ ไม่ให้ไหลไปตามกิเลส ธรรมะดีๆนะครับของหลวงพ่อจรัญ แล้วก็ขอสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อันนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคมจะมีดาวดวงใดส่งผลกระทบอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ Facebook นะครับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตก็จะมีการอัปเดตดวงรายวันแต่เป็นการพิมพ์เขียนนะครับว่าในแต่ละวันนั้นเรื่องเด่นๆนั้นมีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับพิจิกเนี่ยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ที่จะต้องมานั่งดูตัวเอง ต้องมานั่งตรึกตรองเลยนะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรผิดพลาดลงไป หรือว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย ที่เราสามารถนำมันกลับมาแก้ไข แล้ววางแผนที่จะใช้ในอนาคตได้ เพราะว่าเดือนเดือนนี้นะครับถามว่าดาวดีก็มีมา ดาวร้ายก็มีมา แต่ในส่วนดาวร้ายเนี่ยมันเป็นดาวร้ายที่สามารถบริหารการจัดการมันได้ บริหารการจัดการมันได้ยังไงนะครับข้อที่1ก็คือว่า อย่างที่กล่าวไปนำปัญหามาคิดมาทบทวนแล้วเดี๋ยวมันจะมีทางออกมีช่องทางที่ ชาวพิจิกเองเนี่ยจะเห็นช่องทาง แล้วลุยแล้วลงมือทำที่จะแก้ไขมันนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับจะประสบผลดีประสบผลสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นผู้บริหารนะก็ถือว่าโดดเด่นในเดือนเดือนนี้ คนที่เป็นนักวางแผนเป็นนักวิเคราะห์ อะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็นับว่า เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เฮงแล้วกันนะสำหรับกลุ่มนี้เพราะเป็นการรื้อนะ ปัญหาต่างๆนำมาคิดนำมาแก้ไข แล้วมันมีช่องทางให้ทำเมื่อทำไปแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกทำไม่หยุดด้วยนะเพราะมันแก้ง่ายไงแก้ได้ด้วยตัวของชาวลัคนาพิจิกเอง ถ้าพูดถึงในลักษณะของ กลุ่มปัญหาที่เกิดจากบุคคลกันบ้าง กลุ่มปัญหาที่เกิดจากบุคคลเราเรียกเขาว่าเป็นศัตรูก็แล้วกัน ศัตรูนี่นะครับ ก็นำพาหรือคู่แข่งทางธุรกิจก็ได้นะก็นำพาความเครียดต่างๆนั้นมาให้ชาวพิจิก นะได้ตระหนักได้กังวล อย่างมากเลยนะเครียดเลยเครียดมาก แต่กลับกลายเป็นว่าพอเราเครียดปุ๊บเฮ้ยเราเห็นช่องเรามองช่องทางออกว่าจะจัดการกับปัญหาตรงนี้อย่างไรจัดการกับบุคคลคนนี้ให้เข้าทาง ของตัวพิจิกเองได้อย่างไร พอเห็นช่องปุ๊บเราลงมือทำเลยนะ กลายเป็นว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างหมดจดนะปัญหาที่มีเข้ามาบุคคลที่ไม่ดีเนี่ยนะ กลับกลายมาเป็นมิตรนะกลับกลายมาเป็นลูกค้ากลับกลายมาเป็นสร้างผลประโยชน์สร้างข้อดีให้กับชาวพิจิก เอาไว้ได้ใช้ได้ เดือนนี้จึงเป็นเดือนของการตั้งสติรับมือ พลิกวิกฤตต่างๆให้กลับกลายมาเป็นโอกาสได้อย่างดีเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ กลุ่มของนักธุรกิจการค้าล่ะเป็นอย่างไร นะทั้งคนที่ทำงานประจำบางทีเนี่ยกลายเป็นว่ามีมุมมองคิดออกแล้วว่าเราจะนำสินค้าอะไรมา ค้าขายนะสร้างรายได้ให้กับตัวเองอันนี้ก็ทำได้ กลุ่มการค้าอย่างที่บอกเดี๋ยวมีช่องทางจับสินค้าดีจับสินค้าถูก นะ มาเป็นช่องทาง ก่อเกิดผลกำไรที่ดีให้กับดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้ได้อีก นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เขาเรียกว่าปัญหา มาให้เรา วิเคราะห์แก้ไขกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลย พอดาว แรกๆมันจะแรงใช่ไหม พอสักพักเนี่ยมันจะเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น กลายเป็นว่า เดี๋ยวสร้าง อาชีพได้อีก อาชีพก็คือว่าพอช่วงแรกพอมันเครียดแล้วไง พอดาวเบาลงความเครียดก็ลดลงไปพอความเครียดลดลงไปเดี๋ยวเห็นช่องทางเดี๋ยวเห็นมุมมองนะ หลายๆคนจึง มีเกณฑ์ดีที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างนะในเดือนกรกฎาคมนี้อยากทำงานประจำอยู่อย่างที่กล่าวไปว่าเดี๋ยวหานู่นหานี่มาทำเพิ่มมาค้าขายเพิ่มกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอาชีพเสริมที่สามารถมาเกื้อหนุนอาชีพหลัก แบบนี้ได้เลยนะครับเพราะนั้นพิจิก นะถึงแม้จะมีดาวพระราหูเล็งเข้ามาเนี่ย เดือนกรกฎาคมเหมือนเปิดช่องเฮงนะเข้ามาให้กับพิจิก นอกจากนั้นแล้วนะครับ หัวหน้างานเราล่ะ ก็ต้องบอกว่า มา คิดมาช่วยเหลือนะ เดือนนี้ถือว่าหัวหน้ามาช่วยพิจิกแล้วนะครับเอื้อมมือเข้ามาช่วยเอื้อมมือเข้ามาเกื้อหนุน เดี๋ยวเขาก็ดึงเรานะออกจากหลุมมืดหลุมที่มัน ไม่ดีเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้ว พิจิกก็จะเริ่มชะตาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะนั้นในเดือนนี้นะ ผู้บริหารนะครับหัวหน้างานถือว่าให้คุณ กับลัคนาพิจิกถึงแม้จะมีความเครียดกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็เหมือนลิ้นกับฟันของคนทำงานด้วยกัน การเงินล่ะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าการเงินนะครับยังเป็นใน ช่วงจังหวะนะที่ต้อง มีภาวะอดทนอยู่ก่อน เพราะว่ายังมีเกณฑ์หมุนเงิน เงินยังคงต้องแบบ ยังรักษาเอาไว้มั่นคงยังไม่ค่อยได้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะต้องไป ขอสินเชื่อขอกู้อยู่นะครับนะอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เพื่อมาต่อยอดเพื่อมาหมุนเวียนให้ผ่านช่วงต่างๆนี้ไปก่อน นะเพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะอดทนนะในเรื่องของการเงิน ใครนะครับ ที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่หางานใหม่นะ จังหวะเดือนนี้โอกาสดีเข้ามาแล้วแต่โอกาสดีเนี่ยไม่ใช่ช่วงต้นเดือนนะไปปลายเดือนก่อนเลย นะครับไปปลายเดือนถึงเดือนหน้านั่นนะโอกาสดีๆถึงจะเปิดกว้างขึ้นนะให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้น ช่วงต้นเดือนทำไงล่ะวอร์มตัวเองทำตัวเองให้มันดูมีแบบศักยภาพมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอถึงช่วงลงสนามจริงแล้วเนี่ย จะได้รับชัยชนะนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยปลายเดือนเลยนะ กว่าโอกาสจะเปิดมา ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยลัคนาราศีพิจิกยังเป็นหนึ่งในลัคนาราศีนะ ที่ยังมีเกณฑ์ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอยู่อย่างเสมอๆพอดาวมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับถามว่าต้องกังวลใจไหมต้องเครียดไหมไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียด แค่นะมีมาตรการดูแลตัวเองรักษาความสะอาดดูคนที่เขา ไปในจุดเสี่ยงแล้วไม่ติดเนี่ยเขาทำความสะอาดเยอะแค่ไหนนะครับเราก็เต็มที่ให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้ให้เต็มที่ทำให้เป็นเรื่องปกติเท่านั้นเองลัคนาราศีพิจิกก็จะรอดพ้นโพยภัยจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะเพราะว่าโดดเด่นมากนะพิจิกเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องของกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ถือว่านะโดยภาพรวมเดือนนี้เป็นเดือนที่พิจิกจะต้องอดทนพอย่างเข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้วเนี่ย หลายๆอย่างมันจะพลิกฟื้นดีขึ้นมาอย่างมากเลยทั้งการเงินการงานนะรวมถึงเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆด้วย มาดูในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดาวพระราหูนะยังคงเล็งลัคนาเรือนชะตาของพิจิกอยู่ที่ต้องพูดถึงพระราหูเพราะพระราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปัตตนิไงปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรัก ถามว่า มีเกณฑ์มีคนเข้ามาไหมก็ต้องตอบว่ามีเกณฑ์มีคนเข้ามา มาทำให้กับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้ลุ่มหลงนะเหมือนแบบช่วงแบบหน้ามืดตามัวนะอารมณ์เดือนนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยนะครับ พิจิกเองเนี่ย ถ้ามีครอบครัวแล้วถ้ามีคู่ครองแล้วเป็นเดือนที่ มีเสน่ห์นะติดตัวเกิดขึ้นมาเปล่งปลั่งเนี่ยนะ พอเสน่ห์เปล่งปลั่งเกิดขึ้นเข้ามาปุ๊บ ถ้า มีคนอื่นเข้ามาเนี่ยนะเดี๋ยวจะก่อเกิด ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้นะเขาเรียกว่าเป็นเดือนที่พิจิกจะต้องระงับเสน่ห์นะ บ้างนะครับจะได้ไม่ก่อเกิดปัญหา คนโสดล่ะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมี พบรักนะเกิดขึ้นแต่เป็นรักในลักษณะแบบฉาบฉวยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมาในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องใช้ระยะเวลาไงนะครับประคอง ดูกันไปยาวๆแค่นั้นเองนะครับพอดาวเปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บ เรื่องรักที่มันจะฉาบฉวยเนี่ยมันก็จะยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้พิจิก ต้องบริหารการจัดการเสน่ห์ของตนเองให้ดีๆแล้วก็ในเรื่องของความรุ่มหลงนะครับต้องระมัดระวังในส่วนนี้เอาไว้ด้วยทายแบบยังไงดีไปในทางบวก แต่ต้องมีสติในเรื่องของความรักครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาคุ้มดวงคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีรุ่งเรืองและเจริญขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันครับ